กว่าจะรู้ ว่าเธอมีลูกสอ
นี่คืองานบุญบ้านเต่างอยอำเภอเต่างอย
ง รักเราจึงต้อง
มีหมอลำซิ่ง
ถลับไปแล้วครึ่งตัว
เฉพาะในวัดบ้านเต่างอยอำเภอเต่างอย
เพราะเธอไม่
งานบุญ แห่
บอก
พ่อกองเม่ง
ว่าเธอเป็นลูกผัวฝากใจรักเธอมาโอมัวคิดว่าชัวร์จึงรักลงไป รอยยิ้มมีมนต์เสน่ห์ยั่วชายลุ่มหลง งามแท้ลงลูกสองน้องงามบาดใจ สุดหาลง ตากลมเอวขึ้นชายละแม่คุณเป็นลูกสาวใคร ทำอย่างไรก็ได้เธอมาก่อน ทำให้ไหม ลูกเห็นลูกเรียกเธอว่าแม่เฮ้ย ความรักเลยแย่ อันแปลกคนแม่ลูกสอง ต้องขอ ละไม่กล้าถอยหลังลงคลอง รักคนมีลูกสองบอกใจละเศร้าในอารมณ์ เมื่อพี่รู้ ว่าเธอมีลูกสอง เป็นรักสำรองคนมองพี่ต้องอดทน เห็นเป็นนางหึง เมื่อถึงกับกายคืนคง ขอลาเอวกลม ให้สมกลัวโดนลูกสี่ครั้งสี่คนครั้งหยุดหยุดหยุด และหยุดก่อนอาจารย์ดนตรีเอาตังค์ให้นักดนตรีก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ตัวนี้นะครับให้อาจารย์นักดนตรีนะครับขอบคุณมากๆและนี่แหละเบอร์สาวลูกสองคือลายเทนอ
บัดนี้เพิ่น
ฮะ
หยุดเอาเงินได้เป็นคนให้
โอ้ยขอบคุณครับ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 
เอาเงินให้นักร้องเพิ่นเลยให้ นักดนตรีหยุดสก่อนเพิ่นว่าเอาเงินสก่อนเพิ่นว่า
ฮันดีมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย อาจารย์เขายังไม่ได้พ้นเงินมาในเพิ่นว่าวฮะเมื่อยมืดมือนี่ฮะ <laughs> ขอบคุณครับแม่แปรขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากโอ้ยจะมาจับควายไม่เคยควายมันใหญ่อยู่ ขอบคุณโอ้ย อันนี้นะครับมอบให้อาจารย์ตุ้มนะครับขอบคุณครับขอบคุณมาก
ลงไปลงมาในการ
เอายาไปอาจารย์
หยุดเอาเงินซะก่อนไหน
ช่วย
มีการขั้นรายการหยุดเอาเงิน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับดอกไม้นะขอบคุณครับลองวัดมาจับอย่างเอา ขอบคุณครับขอบคุณครับ ทำใจไหม ถูกเห็นลูกเรียกเธอว่าแม่ ความรักเลยแย่ ท่านแปลกคุณแม่ลูกสอง ต้องขออำลาไม่กล้าถอยหลังลูกหลอกขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณครับคุณมีลูกสองมองเจ้าและไส้ในอารมณ์ เลิก เมื่อพี่รู้ ว่าคนมีลูกสอง เอาตอนนี้แม่มาแล้วแม่มาแล้วเอาแม่แม่มา หนึ่งร้อยบาท ขอบคุณครับคุณแม่ครับขอบคุณครับ จะมือจะซื้อบอกเอาพอทัศน์ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ